สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Jack Methus นะครับ วันนี้ก็จะทำง่ายๆนะครับยำวุ้นเส้นนะครับ เป็นเมนูที่แบบว่า คุณแบบผู้หญิงเขาชอบมากนะครับ ใครอยากจีบสาวนะทำเมนูนี้เก่งๆนะครับผมผมเห็นผู้หญิงเขาสั่งทุกโต๊ะเลยครับ เราก็จะมีนี่ครับวุ้นเส้นนะครับ อันนี้ผมเอาไปลวกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับ มีพริก มีกุ้ง กุ้งก็ลวกแล้วเหมือนกันนะครับ มีมะเขือเทศ มีมะนาว มีอ่าอันนี้ต้นหอม อันนี้ขึ้นช่าย แล้วก็ผมยำผมเนี่ยจัดจ้านใช้เป็นหอมแดงเลยนะ หอมแดงเล็ก ถ้าใครไม่มีใช้เป็นหอมใหญ่หรือหอมแดงใหญ่ก็ได้แต่หอมแดงเล็กอร่อยกว่านะครับไปเดี๋ยวเราไปทำกัน เราก็ตั้งกระทะนะครับ หรือหม้อก็ได้นะครับ เราใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ ไปรวนหมูนะครับ เป็นหมูสับนะครับผม หมูบด หมูสับนะครับ เราก็รวนหมู ให้สุกนะครับ ระหว่างรวนนี้เราก็ปรุงไปคร่าวๆก็ได้ครับ ใส่น้ำปลาไปนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับผม ก็ค่อยๆปรุงไปก็ได้ครับ โอเคครับ หมูเราสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่เอากุ้งลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ใส่ หอมแดงลงไปนะครับ อืม ต้นหอม ขึ้นช่ายใส่ไป ใส่พริก ต่อไปก็วุ้นเส้นของเราครับ อุ้ย แล้วเราก็คลุกเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็บีบมะนาวครับ บีบมะนาวเลย ชิมสิ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ตักใส่จานเลยครับ ง่ายมากร้อยครับยำวุ้นเส้นกุ้งสดของผมนะครับ ง่ายมากนะครับ เมนูนี้นะครับผมก็เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างนะครับ เวลาเราเอาวุ้นเส้นลงไปเนี่ย เราต้องพยายามแบบ รีบๆปรุงนะครับ ไม่งั้นวุ้นเส้นมันจะอืดก่อนทานกินนะครับผมง่ายมากๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปทานยำวุ้นเส้นกุ้งสดของผมก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ